รีวิว ห้อง วี ไอ พี คาราโอเกะบนเรือเจ้าพระยา Royal Galaxy Cruise มีอะไรพิเศษบ้างนะ ท่องกาแล็กซี่บนเรือเจ้าพระยาแบบ วี ไอ พี ปาร์ตี้ในห้องคาราโอเกะส่วนตัว ชวนเดอะแก๊งมาร้องเพลงแบบจัดเต็ม พร้อมชมวิวสวยๆ อิ่มอร่อยกับบุฟเฟ่ต์ฉ่ำๆ บนเรือดินเนอร์สุดหรู Royal Galaxy Cruise
วันนี้นะคะมาล่องเรือ Royal Galaxy Cruise นะคะเรือลำใหม่ล่าสุดในแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้เลย
มารับตั๋วล่องเรือกันก่อนที่ท่าเรือเอเชียทีค
ที่ท่าเอเชียทีคนะคะ ก็จะอยู่ตรงกลางเนี่ยนะคะระหว่างซอยโกดังเจ็ดและโกดังแปดนะคะนี่นะเรานะคะมาลงห้อง วี ไอ พี นะคะ วี ไอ พี คาราโอเกะนะคะจุผู้โดยสารขั้นต่ำก็สิบคนไม่เกินยี่สิบคนได้เลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าห้อง วี ไอ พี มีคาราโอเกะของเรือลำนี้เป็นยังไง
รับตั๋วเรียบร้อยแล้ว ถึงเวลาขึ้นเรือเราก็เดินไปที่ท่าเรือที่หนึ่งเอเชียทีคความพิเศษของการจองห้อง วี ไอ พี ก็คือ เราไม่ต้องต่อแถวรอคิวนาน ก็สามารถเดินขึ้นเรือก่อนใครได้สบายๆเลย ขึ้นเรือมาแล้ว ในห้อง วี ไอ พี เขาจะมีพนักงานเสิร์ฟคอยบริการเราอยู่หนึ่งท่าน พร้อมอาหารทะเล ซีฟู้ด และเมนูจานหลัก วางเรียงอยู่บนโต๊ะแบบพร้อมทาน หรือใครอยากออกไปตักบุฟเฟ่ทานเพิ่มก็จัดไปค่ะ
นี่ก็คือเป็นเมนูที่ห้อง วี ไอ พี นะคะ ของเรือ Royal Galaxy ค่ะ ไม่ใช่ วี ไอ พี นี่เลยค่ะ วี ไอ พี ยังไงมีห้องคาราโอเกะแล้วห้องวิวนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยจ้า
ที่พิเศษสุดก็คือห้อง วี ไอ พี มีคาราโอเกะแบบจัดเต็ม ให้เรากดจอเลือกเพลงได้ จะร้องเพลงไหนแนวอะไร พิมพ์ค้นหาได้เลย รับบทศิลปินท่านหนึ่ง ร้องเพลงกับเพื่อนๆได้แบบฉ่ำๆเต็มๆ สองชั่วโมง ที่สำคัญ ใครอยากดูวิวสวยๆของแม่น้ำเจ้าพระยา ในห้อง วี ไอ พี ก็มีเป็นแบบกระจกใส ให้เราถ่ายรูปดูวิวแลนด์มาร์คได้แบบสวยๆ แถมในห้อง วี ไอ พี ก็ได้ feel เหมือนอยู่ในกาแล็กซี่ ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศกันได้แบบรัวๆห้อง วี ไอ พี บนเรือ Royal Galaxy Cruise รองรับได้ตั้งแต่ สิบ ท่านขึ้นไป และไม่เกิน ยี่สิบ ท่าน เปลี่ยนบรรยากาศการทานบุฟเฟ่ต์ล่องเรือแบบเดิมๆ เพิ่มเติมด้วยความพิเศษกับห้อง วี ไอ พี คาราโอเกะแบบส่วนตัว ชวนเพื่อนๆมาปาร์ตี้กันได้ บนเรือเจ้าพระยา Royal Galaxy Cruise ห้อง วี ไอ พี ปาร์ตี้คาราโอเกะส่วนตัวแบบนี้นะคะ สนใจนะคะจองล่วงหน้าได้นะคะ ทักมาที่รักยิ้มทัวร์นะคะ ไลน์ แอดรักยิ้มทัวร์หรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า แปด เก้า สี่ ห้า ห้า สี่ ได้เลยนะคะ
ยังไงบ้างคะวันนี้ลงเรือ Royal Galaxy นะคะ ห้อง วี ไอ พี คาราโอเกะ
ไอ้เนี่ยผมชอบนะเพราะว่าเรือมันใหม่มากแล้วก็ที่นั่งอ่ะมันจะเป็นเหมือนไฟไฟไฟสองเสาใหญ่ๆมันรู้สึกนานกว่าปกติปกติมันจะช้า
เรือแบบเหมือน ค่อยๆล่องไปช้าๆใช่ไหมปกติลำอื่นรู้สึกว่ามันเร็วมาก
ๆแล้วก็มีคนมาแบบคอยเสิร์ฟ
take care นะคะ มี butler นะคะ คอยดูแล และอยู่ในห้อง วี ไอ พี ยังได้เห็นวิวแบบใกล้ชิดแม่น้ำมากๆ
วันนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์กับลูกค้าชาวต่างชาติว่าห้อง วี ไอ พี เป็นยังไงบ้างคะ How do you like about for this cruise? Is okay for you?
Oh, the food was very nice. I really enjoyed the food. It's top quality, uh, and the view is excellent. I, and boat is uh, like luxury. I recommend.
Is like
I recommend this ship because this is very nice. The best ship I ever was in Bangkok.
ขอบคุณค่ะ